สวัสดีฮะ วันนี้เราจะมาเล่น KillingFloor กันอีกรอบฮะ นี่เป็น map ที่โหลดกันมาเอง map ชื่อ เค เอฟ โอ o v i m o r y นะฮะ ชื่อแม่งสะกดโคตรยากเลยครับ โอเค เรามา ready กันเลยดีกว่า เรามาผู้หญิงอะไร
ครับ ready เลยนะครับ
โอเคครับ และยังคงอยู่กับคุณโฟนุกนะครับ
อ่า
แล้วก็คุณฮก เขาเปลี่ยนชื่อครับ
โฮครับโฮโฮ
เราไปเล่นกันเลยดีกว่า
ถ้าเป็นโฮกน่าจะมีตัว
ผมผม
E
ทำไมหิมะมันเต็มเลยแล้วครับโอ้โห
อยู่ข้างหลังอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ย
มาแล้วครับ มาแล้ว
อ้วนมาแล้วครับนี่
นี่ก็อัดไว้เล่นๆนะฮะ ไม่คิดว่ามันจะมีคนดูหรอกครับ ตอนนี้วิดีโอแรกๆไม่ค่อยกี่วิว
ข้างหลังทางที่เดินมาเมื่อกี้ครับมีมาครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ
ยิงแม่งเลย นี่อะไรครับ คอมอะครับ กดเล่นแม่งเลย กดเล่นไม่ได้ครับ โอ้คุณคุณเอาหมดเลยนะเนี่ย
ฮะ
สถิติมันเพิ่งฆ่าไปตัวเดียว
อะไรนะฮะ
วันนี้คุณโฮกลุยไป ยี่สิบสาม ตัวแล้วครับผม
จัดหนักครับคุณ จัดหนัก
ฮะ
คุณจัดหนัก
ตั้งแต่คุณโฮกใช้ปืนไฟมานี่รู้สึกว่ายอดจะขึ้นเยอะจังเลยนะครับ
มันให้ไปไหนครับเนี่ย
ไม่ทราบครับ
ขึ้นข้างบนครับกลับทางเดิมครับ
เออ โดดตึกครับนี่จออะไรครับเนี่ย
แล้วเราลง เราลงมากันทำไมครับเนี่ย
ทีวีร้อยนิ้ว มาดูทีวีจอยักษ์กัน
เอ้า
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 มันให้ขึ้นแล้วมันก็ให้ลง
อะไรของมันนะครับ
เอ้ามันให้ลงตรง
ไปทางนี้ครับ
ตรงนี้ครับตรงนี้ ทางนี้ครับ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ทางนี้ครับ
อ๋อ
นี่ครับ โอ้โห คนขายมันโคตรมืดมนเลย
ทำไมมันเขียว ทำไมมันเขียวอีอย่างนี้นะครับ
หน้าแม่งน่ากลัวมาก
คนขายนี่เป็นซอมบี้เองหรือเปล่าเนี่ย
อาจจะใช่ก็ได้
อาจจะมีพลังงานอยู่ก็เป็นได้
ไม่มี อาจจะมีอาเจ๊ขายขวดอยู่แถวนี้ก็เป็นได้
คนขายหน้าหลอนกันเลยครับ ไป
โดดเลยครับ โดด โดดแม่งเลย เสียงไม่มีเลย
ฮัลโหลครับไหนจะมาแล้วครับยี่สิบครับ
Every day I shuffling
ชอบเลย
ผมพอแล้วครับ
ฮัลโหลครับคุณจะเดินกันไปไหนเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่รู้ครับ ผมจะเดินกลับขึ้นรถกลับบ้านแล้วครับ
อ๋อ กลับบ้านใช่ไหมครับ
เออ ข้าง
รถเขามารอเนี่ย
เอ้ยมาแล้วครับ
รถเขามารอแล้วเนี่ย
ข้างนอกมันหนาวครับข้างนอกมันหนาว
คุณจะรอทำไมครับขึ้นเลยครับเนี่ยรถมันมารอแล้วเนี่ย นี่คุณจะไปไหนเนี่ย รถมาแล้วเนี่ย
นี่ไง
ไปถล่มซอมบี้ครับผม
ไปทำไม กลับบ้านนอนดีกว่า
เรื่อยๆเรื่อยๆไปตามผมมาตามผมมา
ไอ้ดาบ ไอ้ดาบสองมือที่ดาบถือสองมือที่มันติดอยู่หลังคุณทำไมคุณไม่เอาออกมาใช้ครับ คุณโฟนุครับ ทำไมคุณไม่เอาดาบสองมือที่อยู่ข้างหลังออกมาใช้ล่ะครับ
ครับผม รู้สึกว่ามันจะมาเป็นเครื่องประดับเฉยๆนะครับผม
อ๋อติดมาทำไมครับน่าจะหนักกว่าเปล่านะ
รู้สึกจะใช้ไม่ได้ครับ เหมือนพกมาทำเท่อะครับ โอ้โห เยอะมากครับผม อ้าว อู้อะไรนะ บูเจ๊ฝันร้ายมาแล้วครับ
ฝัน
โยนระเบิดลงไปแล้วครับผม บึ้ม
เจอไปแบบนี้คงฝันไม่ดีไปอีกนานเลย
มาเยอะมากเลยฮะ
โอ้โห โอ้ยระเบิดหนีทันครับหนี
โอ้มาแคสเมื่อไหร่ก็ง่วงเมื่อนั้นเลยนะครับเนี่ยโอ้
ก็มาแคสกันตอนสี่ทุ่มนี่
มันง่วงอะครับมันง่วง
โอ้โห
เอาคอมพีทละ
เว็บคอมพลีท
ไปทางไหนแล้วเนี่ย
ไปไหน
เฮ้ยเปิดไฟเอาไม่ต้องแล้ว เออแปดสิบเอ็ดเมตรจะเดินไปทันไหมครับเนี่ย
เวลามันให้มาเยอะครับทันอยู่แล้วแหละ
รู้สึกว่าคุณฮอกจะติดใจกับคลาสนี้มากเลยนะครับ
นี่ก็แดงเลยสิ
เล่นแต่คลาสนี้มาหลายแมตช์แล้วครับ
อ๋อผมถนัดคลาสนี้อ่ะ
ร้านค้าหลอนได้อีกครับ
หลอนหลอนทุกร้านนะฮะ
มันหลอนทุกร้านนะครับคุณ ไม่ต้องอะไรมาก ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยมีร้านไหนไม่หลอน
นะ
แมปนี้มันตื้นๆนะก็ไม่รู้ว่าทางรู้สึกว่าไปแล้วก็ตันไม่ได้เดินวนเหมือนแบบอื่นๆเลยนะครับเนี่ย
ก็แมปมันเบต้ามั้งครับเนี่ย
แล้ว
โอ้โห
คุณคุณเล่นอะไรครับคุณเล่นอะไรครับ
คุณเล่นอะไรอะครับ
หมอกครับเป็นหมอก
อ๋อ
คุณเล่น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เหรอครับ
อ่าผมเล่น เอ็ม เจ็ดเก้า แล้วครับ แล้วคุณดากอนนี่ไปไหนครับเนี่ย
เดินเล่นครับ
เข้าห้องน้ำครับ อาบน้ำกันครับผม
อ๋อคุณคุณดากอนเป็นไรครับเนี่ยเดินไปไหนอ๋อไปเก็บของหรือเปล่า
อืม
อ้าวทางตันครับผม
เพิ่ม
เดี๋ยวนะฮะมันมืดเอ้าทำอะไรเนี่ย
โอเค ฮิวคุณนี่ครับ
โอ้ผมเจอทางออกแล้วหรือทางที่เข้ามาเมื่อกี้ก็ไม่รู้
โอ้ขอบ โอ้ รู้สึกว่าคุณดากอนนี่จะยิง
โอ้ผมเจอข้างนอกแล้วมีเรือด้วย
เฮ้ยเนี่ย
อ่ะขึ้นเรือกันขึ้นเรือกัน
ไปพายเรือกลับบ้านกัน พายกลับ
กำ
โอ้โหมันมาแล้วครับผม
บ้านกัน ไหนครับไหน
นั่นไงฮะ
ยังมาทางประตูครับ
เล่นเถอะ
เจ๊ฝันร้ายครับผม ประตูนี้ก็มีครับผมระวังหลังให้ครับ พี่เลื่อยมาครับ
อือ
ก็
เฮ้ยทำไมกระสุนมันโหลดเอง
โอ้ยพี่เลื่อยมาครับ โอ้โหเกือบไม่รอด เลื่อยมาอีกคนนึงแล้ว คุณดากอนครับพี่เลื่อยอยู่ข้างหลังคุณ
โอ้ชิบหายแล้ว
คุณดากอนคนเข้ามุม
เฮ้ยทำไมผมยิงได้เรื่อยๆครับ
โอ้ขอบคุณคุณฮอกมากครับผม ผมว่าออกเข้าไปข้าง
โหแมปแม่งบั๊กชัวร์เลยครับ
ในดีกว่านะครับข้างนอกถึงเวลาข้างนอกนี่จะโดนเยอะครับผม โยนระเบิดไปแล้วครับเรียบร้อย
โอ้จะชิบหายคนแรกเลยครับ
คุณดากอนครับคุณดากอนครับ
อยู่ตรงไหนกันครับเนี่ย ผมชิบหายคนแรกนะเนี่ย
สามตัวครับ
คุณดากอนคุณออกไปทำไมนะ
ผมโดนขุด
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
คุณดากอน
ชิบหายครับ
เอ้า โอเค
เอาครับตามเพื่อน
แล้วคุณดากอนมาให้ผมดูหน่อยครับ
ขอบคุณมากครับ
โอ้
คุณดากอนฮะ
ครับ
ฮิวผมหน่อยฮะ
คุณอยู่ไหนครับ คุณก็เดินมาหาผมสิครับ
ผมกำลังเดินไปตามทาง
เดินมาตามทางเจอราคาครับ ร้อนอีกแล้วครับร้านค้า
ร้านค้าก็หลอนทุกที่ฮะ
ไหนครับอืมได้คุณจะเต็ม โอ้โหกว่าจะฮิวนะฮะปิงแม่งเจ็ดร้อย
ฮะปิงเจ็ดร้อยอ่ะ
ปิงคุณนะครับเจ็ดร้อย <laughs> ปิงผมเนี่ยไม่ใช่ปิงคุณ
ปิงใครนะ
ปิงผมเนี่ยไม่ใช่ปิงคุณหรอก
จำเลย
โอ้โหปิงแปดร้อยครับ
โหนี่มีอะไรอะเนี่ย
อินเทอร์เน็ตเมืองไทยเรายิ่งดึกยิ่งปิงเยอะ ไปไหนกันครับ
ทำไมมันเด้งไปเด้งมา
ประตูเปิดได้ไหมครับเอ๊ะประตูเปิดได้ห้องอะไรเนี่ย โอ้โหเราเข้าห้องน้ำกันครับผมค้นพบแล้ว
โอเคครับห้องน้ำ
ตัวตัว อ้า อย่าปล่อยผมไว้คนเดียว
โอเคครับ
คุณผมมุกโดนขังนะฮะ
ฝันดีนะครับ ฝันดีนะครับ
แล้วผมจะออกยังไงอะไรเนี่ยผมต้องคว้างระเบิดผมก็โดนโดนระเบิดตัวเองตายด้วยเนี่ยห้องมันเล็ก
ฝันดีครับ คุณก็เอา คุณก็ <laughs> มันเป็นการแกล้งกันที่สนุกมากเลยครับ
<laughs>
<laughs> ออกไม่ได้นะครับ
ประตูประตูนี่ยิงยิงแล้วไม่เป็นไรด้วยนะครับต้องระเบิดอย่างเดียว
คุณก็เอาไอ้ที่ซ่อมประตูมาคุณก็กดสกอร์เมาส์สิครับ
สักครู่ครับ มาแล้วครับ ผมออกมาได้แล้วครับ โถ
เล่นกันสนุกมาก
โชคดีลิงโชคดีลิง โอ้โห เป็นชัยภูมิที่สนุกสุดมันมากครับ มันเข้ามาทางประตูก็ยิงระดมมันเข้าไป
ใช่ สนุกมันมากครับ แต่คนเล่นนี่ไม่สนุกกับมันเลย
เออรู้สึกว่าประตูนี่จะเป็นอะไรที่เป็นด่านมาก
โอเคครับ สู้ตายครับ
เอียง
ยิงไม่รู้เรื่องแล้วครับ I sexy and I know it เจ๊ฝันร้ายมากครับ ฟอสโบเฉาะเจ๊เอาพลาด
ผมเล่นเป็น
เฉาะทีนึง
ผมเล่น
ทำไมเจ๊ไม่เป็นไรเลย
เล่นเป็นหมอแต่ว่า เลือดลดก่อนเพื่อนเลยครับ ชอบเข้าไปบู
อ่ะ คุณคุณไปไหนกันครับ
ไปเดินเล่นครับ
อ๋อเจอแล้วครับ
สองตัวอยู่ไหน
อีกสองตัวอยู่ไหนอ่ะ
นี่ครับผม headshot ไปตวง
อ๋อในตัวหนึ่งอ่ะ ฮัลโหล
อยู่ทางไหนกันครับเนี่ย
คุณน่ะอยู่ไหน
ผมเนี่ยอยู่ตรงนี้ไงครับ
แล้วทำไมคุณไม่เดินไปร้านค้าล่ะครับ
กำลังเดินมาอยู่นี่ครับ
ผมกำลังค้นหาอีกตัวหนึ่งในห้องน้ำครับ ยังไม่เจอเลยครับ
สงสัยมันฉี่อยู่มั้งฮะ
โอ้ผมเจอแล้วครับ
สอยเลยฮะ
ฆ่าเลยครับ ฆ่าเถอะครับ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
โถ
ฆ่าเลยครับผมรอประตูมันเปิดอยู่
โอเคครับ โอ้ยนั่นอะไร
ขอบ
นี่ครับ ผมเจอของแถม
เฮ้ยแล้วไหนคนขายอ่ะ
แล้วผมจะไปไหนวะ <laughs> คนขายมันต้องทะลุประตูเข้าไปครับ
เฮ้ยมันมันขายอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ผิดทางแล้วมั้งครับ
มันมันขายอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ไม่ทราบครับ มันก็ไม่บอกทิศให้ผมเลย สงสัยแมปนี้แม่งจะบักตรงนี้นิดนึงนะ
ฮะ ผมว่ามันแย่แล้วล่ะนะ
อ๋อ
อืม
เอ้ย คุณเข้ามาข้างในได้เลย กด E เทสได้เลย
พอดีเลยโอเค
คนขายมันหายไปไหนก็ไม่รู้อะ
คนขายขายโดนซอมบี้ฆ่าแล้วมั้ง
คงจะเป็นอย่างนั้นนะ เดี๋ยวคุณมานี่ คุณเอาไอ้ไปบอมมา
อ้าว
แล้วก็แผนเดิมฮะ รีบ รีบวิ่งครับ รีบวิ่ง แผนเดิมฮะ คุณซื้อเสร็จหรือยัง
ไม่ไม่
ร้านเดิม
คุณ
คุณ
ไม่
ซื้อเสร็จยัง
อยู่ไหนครับคุณอยู่ข้างบนร้านเหรอครับ
ใช่ครับ คุณลงมา
เดี๋ยวก่อนนะ
ผมอยู่ร้านเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราจะไปอยู่ในห้องไหนเนี่ย
เดี๋ยวคุณลงมาที่ตะกี้เนี่ยครับ แล้วก็วางระเบิดล่อๆมันไว้
นี่ทุกคนเอาไปบอมมากันหรือยัง
แล้วทางตะกี้มันอยู่ตรงไหนครับเนี่ย พาหลงนะ อ๋อ เจอแล้วทางลงครับ ใช่ทางนี้หรือเปล่าครับ รู้สึกจะไม่ใช่
กรรม
ผมอยู่คนเดียวเลยครับเนี่ย
Final Wave มาแล้วครับ
ครับ
หลงครับ
แย่แล้วครับยังหาห้องไม่เจอนะฮะเฮ้ยห้องนี้ไงพี่ตี
ไหนครับ ชิบหายแล้วครับ
โอ้โหผมเห็นผมเห็นมันอยู่ใกล้ๆคุณเลยครับ
โอ้ no
โอ้ no
คุณมาเลยครับ มันแยกกัน
ผมวางไปบอมไว้ตรงนี้จุดหนึ่งครับผม
มาแล้ววางเลยวางเลยวางด่วนเลย
ผมวางครับ ตู้มมาแล้วครับ โน
วางอยู่ครับเว้อเจอลูกน้องมันมาอีกทางครับ เรียบร้อย
แล้วทำไมผมไม่เอาปืนพกมายิง
คุณโฟนุกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ครับ ยิวให้ครับ โชะ
คุณอยู่ไหนกันครับเนี่ย
อยู่ในห้องน้ำครับ
โอ้โห วางดักกันนี้ถ้าจะวางด้วยครับ สาสามแรงแข่งขัน โอ้โห คุณจะ คุณจะ hardcore ไปแล้ว
เฮ้ยมาอยู่แล้ว
มาแล้วครับ รีบดีครับ
มาทางนี้เหรอครับ
หนีดีครับ
ไปบอมผมหมดแล้วครับ คุณฮอกถอยมาก่อนครับ คุณฮอกครับ
คุณมาทางนี้ครับ
ครับกำลัง
อย่า
คุณมาทางนี้
ถอย
ไปบวกกับเขาครับ
คุณมาทางนี้ มาทางนี้ครับ ล่อมมาทางระเบิดครับ
มันกำลังมาแล้วครับ
โอ้โหวางสามอันเลยเหรอฮะ
มาสิครับทางนี้ครับ ตู้มครับ
โอ้โหมันระเบิดไปรอบหนึ่งแล้วครับ <laughs> รู้สึกว่าสามอันของคุณจะได้ผลชะงัดนักนะครับ
มัน มันตายแล้วครับคุณไม่ต้องฮิวแล้วฮะ
ควรจะได้ผลนะ
จบเกมครับผม
โอเคครับ งั้นวันนี้เราพอแค่นี้
ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ